สวัสดีครับนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผมอันนี้ วันนี้มีนะครับ การ เลี้ยงหนอนนะครับ เลี้ยงหนอนให้ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยแหละนะครับ เป็นหนอนแมลงวันลายนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการคัดแยกนะครับ ก็คือเราจะมาคัดแยกกันนะครับว่าตัวไหนที่มันเข้าฝักแล้วนะครับ ตัวสีดำนะครับ หรือตัวอ่อนนะครับ การคัดแยกเราจะเอาไปให้อาหารนะครับ แล้วก็เอามา คัดนะครับ หรือว่าเราจะเป็นการเริ่มต้นยังไงนะครับ วันนี้มีคำตอบให้ครับนะครับ ไปดูกันครับ อันนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับ อันนี้คือเขาตัวเขาจะสีเข้มแล้วนะครับ อันนี้เราจะเก็บไปนะครับ ไว้ในคอกบินนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณไม่เกินสิบวันนะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาก็จะมีปีกมี พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สีเข้มอยู่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราเอาไปให้ปลาได้เลยนะครับ ยังไม่เข้มมาก อันนี้เอาไปให้ปลาได้นะครับ การให้อาหารปลาก็ไม่ต้องมี วุ่นวายในขั้นตอนนะครับ ก็แค่ใส่ในตะแกรงนะครับ ก็คือธรรมชาติของหนอนก็จะดันลงข้างล่างนะครับ พอดันลงข้างล่างก็จะตกลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้ เราเอาเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้สำหรับให้ปลานะครับ เป็นอาหารปลานะครับ ปลาที่อยู่ในโอ่งก็จะ ได้รับอาหารนะครับนะครับ จากข้างบนตกลงข้างล่างนะครับ อยากแย่หน่อยนะครับ <coughs> ถ้าถ้าให้ อาหารเม็ดนะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยเนาะนะครับ อันนี้คือ เราให้ด้วยอาหารธรรมชาตินะครับ ปลาที่ได้กินอาหารแบบธรรมชาติ การขับถ่ายหรือว่าการเปลี่ยนน้ำก็ จะไม่ต้องทำบ่อยนะครับ ขั้นตอนการเลี้ยงนะครับหนอนแมลงวันลายนะครับ เอามาให้อาหาร เอามาให้ปลานะครับ ไปดูส่วนที่ยังเป็นตัวเล็กๆนะครับ ที่เราเอาล่อไว้นะครับ อันนี้ผมเข้ามาในคอกบินแล้วนะครับนะครับ คอกบินก็จะประกอบไปด้วยพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เขายังไม่ เข้าคู่กันนะครับ อันนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ จะเป็นตัวดักแด้นะครับ ตัวดักแด้แล้วก็จะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ใช้เวลาผสมพันธุ์กันอยู่ประมาณสองวันนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะตุยนะครับ ไปดูชุดที่เป็น เป็นตัวดักแด้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวดักแด้ที่ เราเอามาวางไว้นะครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่ เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับเริ่มเริ่มจะออกมานะครับ จริงๆก็กวาดเอาไปเป็น ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับนะครับ สำหรับ แบบนี้นะครับเอาไปเป็นปุ๋ยได้นะครับก็ เพราะว่าแต่ว่ายังไม่เอาไปนะครับเพราะว่าบางตัวก็ยังไม่ไม่ออกมาเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับยังไม่ติดปีกเนาะครับก็จะมีเป็นบางส่วนนะครับ อยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับ มาดูชุดนี้กันนะครับเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแกะดูข้างนอกกันนะครับว่าเขาเป็นตัวเล็กกันหรือยังนะครับ นี่แกะดูแล้วนะครับพลิกดูข้างล่างกันนะครับ ส่วนมากแล้วตัวลูกหนอนจะตกลงข้างล่างนะครับถือว่าเยอะแล้วนะครับเยอะเยอะมากๆนะครับ นี่เริ่มเป็นตัวหนอนเล็กๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเป็น เป็นชุดต่อไปนะครับ ก็จะไปแบ่ง ไปแบ่งไว้อีกบ่อนึงนะครับก็คือ เราต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดใหม่นะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวหนอนน้อยๆนะครับ เอาอนุบาลต่อครับ อันนี้ถ้าเรามีกะละมังเราก็ใส่กะละมังก่อนนะครับเราจะมาดูกันก่อนนะว่า เอาออกนะครับต้องเอาออกนะครับนะครับ ทำไมต้องใส่กะละมังใช่ไหมครับเพราะว่ากะละมังเนี่ยมันจะช่วยให้ตัวหนอนน้อยๆของเราเนี่ยนะครับ ไม่วิ่งไปทั่วนะครับ อันนี้คือสำหรับ คนพื้นที่ไม่เยอะนะครับของผมพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะเอาออกมาใส่กะละมังก่อนนะครับ อันนี้เป็นการอนุบาลช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นข้าวนะครับ เราก็จะเทออกก่อนนะครับ ก็จะมีตัวที่ยังติดนะครับตัวที่ติดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้น้อยนะครับที่ยังติดอยู่นะครับ มองไม่ชัดเท่าไหร่เนาะนะครับเอาคว่ำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วค่อยเอา อาหารมาให้นะครับอาหารที่เราจะเอาให้ก็จะเป็นพวกข้าวสวยนะครับเอานิ่มๆให้เขาก่อนเด้อนะครับเขายังไม่มีฟันนะครับเอานิ่มๆให้ก่อนนะครับ เยอะๆนะครับ ถือว่าเยอะนะครับถ้าเห็นเป็นแบบนี้นะครับ พอเวลาอนุบาลก็ให้อาหารนะครับเป็นข้าวสวยนะนะครับ แล้วก็เอาไปใส่บ่อปูนนะครับ จบแล้วขั้นตอนง่ายๆนะครับทีนี้เราก็จะมาทำนะครับ อาหารเพื่อที่จะไปล่อให้พ่อแม่พันธุ์เข้ามาไข่ในชุดต่อไปนะครับไปดูการเตรียมอาหารกันครับ หัวอาหารที่ เอามาล่อก็จะเป็นหัวอาหารไก่นี่แหละนะครับใส่น้ำหน่อยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน เพื่อที่จะ เอาไปวางไว้นะครับ ในคอกบินนะครับ ให้พ่อแม่พันธุ์เขา ก็ทำหมาดๆหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงกับแฉะหน่อย เพราะว่าทำไมต้องทำหมาดๆเนาะของผมมันเป็นสูตร <laughs> สูตรเร่งรัดขั้นตอนนะครับ ถ้าน้ำน้อยก็เทน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ขยำคนให้เข้ากันนะครับ ทำไมต้องทำแบบแฉะๆหน่อยของผมมันอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่เอามาขูดนะครับ เพราะว่าการขูดมัน จะใช้พื้นที่เยอะนะครับ ก็ให้เป็นตัวหนอนแบบเมื่อกี้นะครับ ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งให้เป็นตัวหนอน แล้วก็ค่อย เอามาอนุบาลต่อเลยนะครับ เพราะว่าการอนุบาลน่ะ มันเป็นตัวแล้วนะครับ ไม่ต้องเอามา เอาไข่เข้ามาทำให้เสียเวลานะครับเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไปวางไว้ในคอกบินได้เลยครับ มาแล้วครับนะครับ มาถึงคอกบินแล้ว อันนี้ทำไมผมต้องทำให้แฉะๆหน่อย เพราะว่าของผมมันสไตล์แบบเอาง่ายเข้าว่านะครับ เอาง่ายเข้าว่าก็คือให้ ให้พ่อแม่พันธุ์เขามาไข่นะครับ ไข่ใส่ไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ตกลงข้างล่างเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตัวตะแกรงไว้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสองวันนะครับ อันนี้แฉะแต่ว่าพออีก สองสาม วันก็จะแบบ ก็คือเริ่มหมัดนะครับ ไข่ก็จะลงมาแล้วก็หนอนก็ได้เป็น อาหารของเขาเลยนะครับ มันก็จะง่ายไม่ต้องเสียเวลาไปขูดเอาไข่เอาอะไรนะครับ เนี่ยแบบนี้ง่ายครับผม ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เอาวางไว้ข้างบนนะครับ เตรียมเสร็จเรียบร้อย นะครับ วางไว้ห่างๆกันก็ได้นะครับ ไม่ต้องถี่มาก เพื่อเวลาที่เขามาไข่เขาจะ มาไข่ ตรงช่องไม้นะครับ ไข่ตรงช่องนี้นะครับ ช่องไม้นี้แล้วก็ ตัว ดักแด้หรือว่า ตัวอ่อนนะครับเขาก็จะมา มาอยู่ตามนี้ ทิ้งเวลาสักสามวันนะครับเขาจะเป็นตัวแล้วก็ตกลงข้างล่างนะครับ ตกลงข้างล่างก็มีอาหารให้เขากินเลยนะครับรองรับง่าย มันง่ายนะครับผมนะครับ ส่วนตัวที่พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็เขาก็จะไต่ออกมานะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมใบไม้เนอะนะครับ มีต้นไม้มีอะไรให้เขาเกาะนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากทดลองเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ เอาไว้ให้เป็ดให้ไก่เราเนาะนะครับ เทคนิคง่ายๆครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ